เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นคลิปวิดีโอในการสรุปภาพรวมตู้กาชานะกับตู้ชาภาคนิยายนะ Untold Story หก นะครับตัวนี้ เอาจริงๆก็วนกลับมาหลายรอบแล้วนะครับเพราะว่าตู้ซีรีส์นิยายเนี่ยไม่มีการอัปเดตใหม่นะก็ยังจะวนแบบอยู่เดิมๆอยู่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าในครั้งนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างกับตู้กาชานี้นะครับสำหรับตู้กาชานี้จะมาตั้งแต่วันนี้เลยคือวันที่สิบหกตุลาบ่ายสองโมงอยู่จนถึงวันที่ยี่สิบห้าตุลาก่อนบ่ายสองโมงนะครับถ้าจากดูระยะเวลาเนี่ยคิดว่าเพื่อนๆได้เปิดตู้กาชากลางเดือนกันก่อนอยู่แล้วนะเพื่อนๆจะได้เห็นกันอยู่แล้วว่าตู้กาชากลางเดือนเป็นตู้อะไรนะครับเผลอๆวันนี้วันที่สิบหกตอนตู้นี้เข้ามาประกาศตู้กลางเดือนก็เข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นรอดูในประกาศก่อนนะครับว่าในประกาศมีตู้กาชากลางเดือนไหมนะแล้วก็ไปตัดสินใจอีกทีนึงว่าจะสนใจตู้นี้หรือว่าเปิดตู้กาชากลางเดือนดีนะครับสำหรับตู้กาชานี้นะครับ rate เหมือนเดิมนะ rate ทั่วไปเลยคือ หกเปอร์เซ็นต์ ในการได้ห้าดาวไฮไลท์ สี่จุดห้า หลุด rate หนึ่งจุดห้า นะครับการันตีทุกๆ step ที่ห้าจนถึง step ที่ ยี่สิบห้า เลยเนาะตัวละครในตู้ก็เป็นตัวละครจากซีรีส์ภาคนิยายนั่นแหละมาทั้งหมดเก้าตัวละครด้วยกันนะก็มีตั้งแต่เก่าจนใหม่ล่าสุดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภาพรวมเก้าตัวละครนี้สามารถทำอะไรได้บ้างในณปัจจุบันยังคงดูดียังคงเก่งอยู่หรือเปล่านะครับเรามาเริ่มกันที่สองคนนี้ก่อนเลยนะครับกับสตาร์คแล้วก็ซาเอลอพอลโลเนาะสองคนนี้เกิดใหม่ได้แล้วนะครับในตู้นี้เนี่ยจะมีเพียงแค่สองคนนี้เท่านั้นที่สามารถทำเกิดใหม่ได้นะหลังจากการเกิดใหม่ภาพรวมการเล่นดูดีขึ้นนะครับมีทั้งยกเลิกการ์ดมีทั้งเพิ่มความกว้างของ skill มาให้นะภาพรวมการออก skill ก็ถือว่าใช้ได้นะสตาร์คเนี่ยผมมองว่าดูดีระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าสองคนนี้ก็ยังไม่ได้แรงพอถ้าเกิดเทียบกับตัวละครสมัยใหม่นะครับยังไม่ได้แรงขนาดนั้นแน่นอนว่ามันอาจจะแรงกว่าตัวละครที่ไม่ได้เกิดใหม่ในตู้นี้บางตัวละครนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปเทียบกับตัวละครใหม่ๆเลยตัวละครใหม่ๆดูดีกว่านะแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของสตาร์ก็คือเอาไปใช้เป็นลิงก์ได้ดีนะครับลิงก์ของสตาร์ได้ทั้งลด cooldown แล้วก็ได้ทั้งความแรงเข้าไปด้วยภาพรวมก็ถือว่าเป็นลิงก์ที่สามารถใช้งานได้จริงสำหรับสาย skill นะถ้าเกิดจะเอาไปเล่นอย่างเดียวก็เอาไปเล่นพวกดันทั่วไปกับหอคอยได้ดันยากๆยังไม่ตอบโจทย์นะครับแล้วก็คนต่อมานะครับกับเทียฮาริเบลเนาะสำหรับฮาริเบลนะครับเป็นตัวเต็งเลยก็ว่าได้ที่จะเกิดใหม่ในภาคนิยายชุดหน้านะครับตัวละครนิยายชุดหน้าถ้าเกิดเรียงตามลำดับเนี่ยครั้งต่อไปก็น่าจะเป็นชุดของพวกฮาริเบลแล้วนะก็ต้องไปรอลุ้นกันว่าหลังจากการเกิดใหม่ดูดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนแต่ณปัจจุบันที่ยังไม่เกิดใหม่ได้เนี่ยภาพรวมไม่ได้เก่งขนาดนั้นเป็นตัวละครที่สามารถให้โล่ให้ boost ได้ก็จริงแต่ว่าแปะโล่ค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็ boost เป็น boost ปกติก็ต้องไปรอลุ้นตอนเกิดใหม่ว่าจะมีการเพิ่มเติมอะไรมากขึ้นนะครับภาพรวม damage เบากว่าสองคนนี้อีกนะเพราะว่าสองคนนี้เขาเกิดใหม่แล้วซาเอลกับสตาร์คแต่ว่า ฮาริเบลยังไม่เกิดใหม่นะเพราะฉะนั้นภาพรวมการเล่นก็คล้ายๆกันก็เอาไว้เล่นพวกทั่วไปหอคอยตามระบบนะครับแล้วก็ต่อมานะครับกับฮิราโกะชินจิเวอร์ชันบางไข่นะเราจะเรียกว่าเป็นเวอร์ชันบางไข่ตัวเดียวในเกมไม่ได้แล้วเพราะณปัจจุบันมันมีร่างสงครามเลือดพันปีนะครับที่ปลดปล่อยบางไข่ได้เช่นกันนะร่างนี้ก็เป็นร่างต้นตำรับเลยเป็นร่างแรกเลยที่ปลดปล่อยบางไข่นะครับภาพรวม gameplay ถือว่าดูดี นะครับในบรรดา gameplay สาย skill ตัวนี้ดีเป็นระดับสองในตู้นี้เลยก็ว่าได้นะโดยส่วนตัวผมให้เขาอยู่ระดับสองเลยในเรื่องของ gameplay นะครับแต่ว่าแน่นอน gameplay ดีมากๆแต่ว่าความแรงของการออก skill ยังไม่ได้ดูดีขนาดนั้นต้องไปรอลุ้นเกิดใหม่อีกทีนึงว่าเกิดใหม่แล้วจะได้ ability อะไรมาช่วยในการเล่นบ้างนะเพราะว่าฮิรันโกะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นตัวละครเทพสีแดงเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าเนื่องจากระยะเวลาปัจจุบันเนาะเวลามันก็ผ่านมานานแล้วนะครับความลงความแรงมันสู้ตัวละครสมัยใหม่ไม่ได้นะครับ ability ตัวละครสมัยใหม่มันโกงกว่าก็ต้องไปรอลุ้นอีกทีการเกิดใหม่ณปัจจุบันก็เหมือนเดิมเล่นทั่วไปกับหอคอยนะเอาให้มันตรงเงื่อนไขก็แล้วกันนะครับแล้วก็ต่อมานะครับอันนี้ผมขอรวบคู่เลยแล้วกันนะครับก็คืออุคิเกะแล้วก็เคมปาจินะครับสองคนนี้เป็นสายโจมตีปกติทั้งคู่นะแต่ว่ามีความแตกต่างกันอยู่ก็คืออุคิเกะเนี่ยตีไกลเคมปาจิตีใกล้แล้วก็เคมปาจิเป็นตัว พี วี พี อุคิเกะเป็นตัวละครเล่น พี วี อี ทั่วไปนะครับแต่ณปัจจุบันเคมปาจิ พี วี พี ก็จริงแต่ว่าแทบไม่เหมาะสมใน พี วี พี ณปัจจุบันเลยนะครับแพ้เยอะมากนะเจอ meta พี วี พี ใหม่ๆตบเดี้ยงหรือลอง meta ตัวทางเลือกที่มันไม่ได้ใหม่มากเคมปาจิก็แพ้เช่นกันนะมันไม่ได้มีหน้าที่พิเศษอะไรเลยเคมปาจิ boost ก็ไม่ได้ debuff ก็ไม่ได้ไม่มีส่วนร่วมสร้างสถานะผิดปกติด้วยนะครับก็คือเป็น damage อย่างเดียวซึ่ง damage อย่างเดียวใน พี วี พี ณปัจจุบันถ้าไม่ใช่ meta เท่ากับอ่อนแทบหมดเลยนะครับคือมันสู้อะไรตัว สมัยใหม่ไม่ได้นะครับมันไม่สามารถป่วนเกมได้ด้วยเคมมาจิก็เฉยๆแล้วใน พี วี พี ณปัจจุบันส่วนอุคิเกะก็เอาไว้เล่นทั่วไปสามารถแจก buff แจกโล่ได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เป็น super buff ยังเป็น buff ธรรมดาอยู่นะครับมีการตีติดลูกกินก็เล่นง่ายระดับหนึ่งนะภาพรวมการเล่นก็ถือว่าดูดีเหมือนกันสำหรับอุคิเกะแต่ว่าความแรงตามที่เข้าใจกันนะตู้นี้มันตู้ไม่ใช่ตู้ใหม่นะครับมันเป็นตู้ค่อนข้างเก่านะเพราะฉะนั้นดามง damage จะหายไประดับหนึ่งถ้าเกิดเทียบกับตัวละครสมัยใหม่นะครับแล้วก็คนต่อมากับน้องโลกะนะครับสำหรับโลกะนะตัวนี้จะแรงขึ้นมาหน่อยนะถ้าเกิดเทียบกับตัวละครร่วมตู้ตัวอื่นนะครับเขามี ability ช่วยในเรื่องของการ boost เอช พี ด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ย เสียดายอย่างหนึ่งก็คือติดขัดในด้าน gameplay นะครับความลงความแรงมีก็จริงนะถือว่ามีความแรงระดับหนึ่งเลยสำหรับโลกะแต่ว่า gameplay ไม่ลื่นไหลเลยนะครับ skill หนึ่ง skill สองไม่มีความต่อเนื่องนะ skill หนึ่งมัน ไม่ได้สามารถเก็บมอนได้ง่ายขนาดนั้นส่วน skill สองก็เป็นการรวบเฉยๆนะไม่มีการระเบิดหรือว่าการดูดอะไรมันแค่ ปล่อยการรวบแบบติดตามนะครับมันไม่มีดูดช่วงต้นไม่มีระเบิดช่วงต้นนะแค่แบบติดตามคอยดูดอัตโนมัติอย่างเดียวนะอันนี้คือข้อเสียของโลกะนะ skill สามที่เป็น skill ดีที่สุดนะครับ skill ทั้งจอแต่ว่าก็มีความช้ากว่าจะออก damage ครบไปนิดนึงนะครับภาพรวมน้องโลกะเลยน่าสงสารนะครับ ability คือดูดีแต่ว่า gameplay เฉยๆมากนะ gameplay ไม่ลื่นไหลนะสำหรับโลกะนะครับก็เอาไปเล่น content ทั่วไปกับหอคอยนะ content ยากๆไหวไหมผมมองว่าค่อนข้างตึงเลยนะน้องโลกะยังแบบ ยังไม่ดีพอที่จะไปทำขนาดนั้นได้นะ แล้วก็ตัวละครต่อมานะครับกับคุโรจิมายูรินะตัวนี้เนี่ยอารมณ์คล้ายๆโลกะก็คือภาพรวม ability ดูดีนะครับตัวนี้เนี่ย ability ถือว่าอารมณ์เหมือนปูแดงเลยนะครับเพราะฉะนั้นความลงความแรงก็พอมีอยู่นะในปัจจุบันนะมันไม่ได้แบบเบาไปเลยนะครับมีพวก boost เอช พี แล้วก็มีติดสถานะปกติแรงขึ้นอะไรพวกนี้ด้วยนะแต่ว่า ข้อเสียอย่างหนึ่งเลยนะครับเหมือนกับโลกะเลยก็คือ gameplay gameplay ดูดีกว่าโลกะนะในเรื่องของการเคลียร์ monster แต่ว่าการใช้งาน ออกลำบากนิดนึงในการออก skill นะครับผู้เล่นใหม่ที่ไม่ชินเนี่ยจะรู้สึกแบบเต็งเป็ดเลยกับเจอ gameplay ของมายุรินะครับเพราะว่ามันใช้งานค่อนข้างยากนิดนึงนะ skill หนึ่งมันก็ dash ไปสั้นๆนะระเบิดตุ้มนะ skill สองก็รวบแล้วก็ระเบิด skill สามก็ ปล่อยไปข้างหน้าเป็นการวางบ่อนะบางคนไม่ชินกับ gameplay เหล่านี้นะครับเพราะว่า มันขาดความไกลมันขาดความกว้างนะแล้วแต่ skill เลยบาง skill มันก็ขาดความใกล้บาง skill ก็ขาดความกว้างนะอันนี้ เต็งมาก <laughs> สำหรับ gameplay มายุรินะ ability เนี่ยอุตส่าห์ดูดีแล้วแต่ว่า gameplay ยัง มีความติดขัดอยู่นะครับภาพรวมก็เอาไปเล่นดันทั่วไปเอาไปเล่นหอคอยแล้วก็เพิ่มเติมดันยากๆพอไหวนะครับใช้คำว่าพอไหวเลยนะถ้าเกิดมีทีมระดับหนึ่งนะไม่ต้อง full มากก็ได้แต่ถ้าเกิดมีทีมแบบพอใช้ระดับหนึ่งก็ไปลงพวกแบบตีกงตีกิวระดับ very hard พอได้อยู่นะครับแต่ว่าต้องมีของแล้วก็มีทีมที่ดีพอสมควรระดับหนึ่งนะแล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือการควบคุมเจ้ามายุริเองนะครับเพราะว่าตัวนี้ควบคุมลำบากนิดหนึ่งนะบางคนเอาไปลง Limit Breaker quest ที่แบบตรงเงื่อนไขเป๊ะๆยังรู้สึกแบบโอ้ไม่ไหว <laughs> เพราะว่าบางคนไม่ชินจริงๆสำหรับ gameplay มายุรินะครับแล้วก็มาถึงคนสุดท้ายกันแล้วนะครับกับอิชิมารุงินนะสำหรับงินในเวอร์ชันนี้นะตัวนี้เนี่ย จะแตกต่างคนละขั้วกับมายุรินะครับก็คือ gameplay ดูดีมาก gameplay ดูดีที่สุดในตู้นี้แล้วนะครับภาพรวม gameplay ถือว่าเล่นลื่นไหลมากๆเลย skill หนึ่งไกลนะครับเล็งง่ายนะโจมตีแบบไกลๆแล้วก็เล็งง่ายท่าสองระเบิดแล้วก็ลูบรวบๆท่าสามทั้งจอภาพรวม gameplay ถือว่า จะ perfect อยู่แล้วนะผมใช้คำว่าเป็นตัวละครที่ gameplay ดีระดับต้นๆของเกมเลยนะเออส่วนตัวเนี่ยผมให้คำว่า perfect เลยแล้วกันนะสำหรับ gameplay แบบนี้เพราะว่าผมชอบมากๆนะภาพรวม gameplay มัน ไหลลื่นมากๆในเรื่องของการออก skill มันไหลลื่นโคตรๆเลยแต่ว่าตัวนี้ความแรงจะด้อยกว่ามายุริ นะครับมันมีความแตกต่างกันถึงได้บอกว่ามายุริเนี่ยมันได้ในเรื่องของ ability ที่ full ไปนะส่วนงินมาได้ในเรื่องของ gameplay แต่ว่า ability ยังไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับอ่าแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของยินคือเป็นตัวละครช่วยฟาร์มได้นะตัวของยินถ้าผมจำไม่ผิดนะต้องมาเช็คก่อน <laughs> เขาสามารถ drop อ่าน้ำหอมนะครับน้ำหอมเล็กแล้วก็น้ำหอมใหญ่ได้อย่างละห้าขวดแต่ว่าความแรงเนี่ยเห็นไหม ความแรงของ ยินเนี่ยมันค่อนข้างขาดนะเออคือมีให้ไม่เยอะมีแค่แบบเบิ้ลฮิตบวกสองนะความแรงสกง skill ไม่มีมาให้ด้วยนะครับมีแต่แบบต้องตีติดพิษถึงจะแรงขึ้นอันนี้น่าเสียดายสำหรับอิชิมารุงินนะถ้าเกิดมีความแรงมาให้หน่อยก็จะเล่นง่ายกว่านี้มากนะครับอ่าหมายถึงแบบการเคลียร์ monster อะนะเจอ monster ถึกๆมันจะแบบเคลียร์ได้ง่ายกว่านี้บางทีเจอ monster มันหนาๆหน่อยก็เคลียร์ลำบากนิดนึงนะถ้าเกิดถามผมว่าเอาไปตีกงตีกิวได้ไหม very hard ถ้าเกิดภาพรวมทีมโอเคระดับหนึ่งก็ไปตีได้ครับอารมณ์เหมือนของมายุรินะแต่ว่างินจะแบบ damage ไม่ได้แรงขนาดนั้นผมเคยไป test หนึ่งทับห้า ตีกิว hard นะไม่ใช่ very hard ไม่จบ <laughs> ได้แค่เกือบจบนะคือยังแรงไม่พอนะอันนั้นแค่ hard เฉยๆนะ very hard ก็ลำบากหน่อยต้องหวังพึ่งเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ สรุปภาพรวมตู้กาชานิยาย Untold Story หกนะครับตัวนี้เอาจริงคือวนมาบ่อยมากแล้วนะครับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งมาเล่นเนาะช่วงนี้ผู้เล่นใหม่เข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยตัวนี้มันน่าสนใจไหมพี่มาตัวละครมันดูพิเศษเพราะว่ามันเป็นการออกแบบเฉพาะในเกมนะเป็นบังไคอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับตัวละครพวกนี้คือคนเขียนออกแบบให้เลยนะใครเป็นสายสะสมอาจจะสนใจแต่ถ้าเกิด ใช้ในเรื่องของการใช้งานต้องบอกแบบนี้ว่าการใช้งานยังไม่ได้ตอบโจทย์มาก เท่ากับยุคปัจจุบันนะในยุคปัจจุบันมันมีคอนเทนต์ที่ค่อนข้างยากมาเยอะนะครับพวกตัวละครจากการตีกิ้วเนี่ยอันนี้ก็สำคัญพวกแบบ ลง Limit Breaker Quest อะไรพวกนี้ซึ่งสองคนเหล่านี้ไม่สามารถ ตอบโจทย์ได้ขนาดนั้นใช้คำว่าพอไปทดแทนได้ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่ทางเลือกต้นๆไม่ใช่ทางเลือกที่ดูดีนะครับอันนี้ขนาดตัวใหม่สุดอย่างสองคนนี้นะแล้วคุณคิดดูว่า ตัวที่เหลือ <laughs> ที่มันออกมาก่อนสองคนนี้ก็นั่นแหละครับก็ drop ลงไปอีกนะผมถึงได้บอกว่าตัวนี้มันไม่ได้น่าสนใจมากถ้าเกิดคุณพูดในเรื่องของการใช้งานนะเรื่องสะสมอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเอาเป็นเรื่องการใช้งานกะหาตัวละครเก่งๆมาแบกไม่ได้ตอบโจทย์เพราะฉะนั้นผู้เล่นใหม่ผมแนะนำว่าคุณไปรอดูตู้อื่นน่าจะดูดีกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับก่อนจากกันก็ฝากกันไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่าย รายเดือนนอนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งสามารถมาเป็นสมาชิกของช่องผมได้นะครับ ถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่วันหน้าสวัสดีครับ